สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีของเล่น robot ของเล่นใหม่แกะกล่องมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่ในข้างกล่องเคลมว่ามีเสียง sound and light นะคะ มีแสงแล้วก็เป็น robot เจ้าตัวสีแดงนี่นะคะ เดี๋ยวเราแกะกล่องกันเลย ว้าว ตึดึง นี่ไงออกมาแล้ว นี่ข้างกล่องอ๋อมีไฟใน ตาแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูดิว่าจะเหมือนข้างกล่องไหมอ่ะใส่ถ่านตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดเลยดี กว่า นี่ on กับ off นะคะ ว้าว มาแล้ว โอ้ดูดิทุกคนเขาถือปืนด้วยนะ ไหนมาลองสู้กับพี่เดอะฮักสิ อ๋อ ไง พี่เดอะฮักไปหาน้อง ว้าว ชูชู เสียงมันเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อ๋อว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย